อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มไลน์เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเทคนิคพิเศษต่างๆด้วยนะครับ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
สวัสดีชาว MapleStory R Evolution ทุกท่านนะฮะ คลิปนี้ก็อาจวันที่ หกสิบห้า ของเซิร์ฟนะครับ ก็จะมาให้ดูผลลัพธ์การดองจดหมายในวันที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ของเซิร์ฟให้ดูนะฮะ ว่าผลลัพธ์นั้นนะเราจะได้อะไรเพิ่มเติมมาจากการดองนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับสำหรับวันที่ หกสิบห้า ของเซิร์ฟนะครับ ก็จะมีอีเวนต์ อเวจี ลงเรียกเข้ามาในวันที่ หกสิบห้า ของเซิร์ฟนะฮะ ซึ่งจดหมายแดงนี้เราจะหาไม่ทันนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ดองไว้นะครับ แล้วเราก็จะพลาดของรางวัลพิเศษไปนะฮะ ดังนั้นนะฮะควรจะดองไว้นะครับ ก่อนถึงวันที่ หกสิบ นะฮะ เวลาดองเราก็มาดูเวลาตรงนี้นะฮะ มาจิ้มดูนะฮะ มันจะมีเวลาบอกนะครับว่าเวลาเหลืออีกกี่ชั่วโมงนะครับ คอยเช็คไว้นะฮะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียจดหมายไปฟรีๆนะฮะ ถ้าเกิดมันจะหมดแล้วก็กดใช้ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปลง อเวจี ไปเลย ส่วนการหานะฮะ ก็มาหาได้จากการฝึกผจญภัยนะในด่านต่อสู้นะฮะ แล้วก็มอนเตอร์จู่โจมนะฮะ แล้วก็ส่วนมอนนะครับ ซึ่งระยะเวลาการหมดอายุของมันจะอยู่ที่ เจ็ด วันนะฮะ ดังนั้นเราต้องคาดคะเนเอานะฮะ ในวันที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ของเซิร์ฟ แล้วก็เริ่มดองได้แล้วนะครับ ถ้าใครเป็นระดับ วี ไอ พี ก็กดซื้อรอบด้วยนะฮะ แล้วก็ในร้านค้านะฮะ เราก็สามารถซื้อดองๆเก็บไว้ด้วยนะครับ มันจะไปเกี่ยวเนื่องกับอีเวนต์ประลองมุกวิญญาณนะฮะ ถ้าเกิดเราดองไว้เนี่ย มันจะทำให้เราได้เปรียบในการแข่งขันนะครับ เพราะว่าถึงแม้จะมีตั๋ว อเวจี ขายในอีเวนต์นะฮะ แต่ว่ามันก็ราคาสูงนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายเติมนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ แต่ในส่วนของสายฟรีหรือเติมน้อยนะฮะ ก็จำเป็นจะต้องดองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่เราคาดหวังนะฮะ ที่เราจะได้นะครับ ก็จะเป็นมุกวิญญาณผีเสื้อนั่นเอง เพราะตอนนี้มันสามารถหาได้แค่การเติมเท่านั้นนะฮะ คราวนี้นะครับผมก็ได้บอกแล้วนะฮะ สำหรับใครที่มาถึง Chaos แล้วนะฮะ ระดับชูล่าถ้าเกิดยังลงไม่ถึง สามสิบ รอบนะครับ ก็ให้ดองไว้ก่อนนะฮะ รอไว้สัก อ่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า รอบนะครับ อย่าเพิ่งตีครบ สามสิบ รอบนะฮะ ก็หรือไม่ก็ตีครบไปแล้วแต่อย่าเพิ่งกดกล่องนะฮะ ระวังจะมือลั่นไปกดรับกล่องนะฮะ ไม่งั้นระยะเวลามันจะหมดก่อนถึงอีเวนต์นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่กดรับกล่องนะฮะ มันก็ยังคงอยู่นะ ไม่เป็นไรนะ แต่ว่ากลัวจะมือลั่นนะครับ เพราะมันจะเด้งแจ้งเตือนตลอดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการลงรอบแรกนะ ก็ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งเม็ดนะฮะ แต่ว่าเป็นระดับดีนะฮะ โอ้ น่าเสียดายเหมือนกัน สองสล็อตด้วยนะฮะ แต่ว่าเป็นระดับดีนะครับ ทีนี้มันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ มันก็จะทำให้เราเสี่ยงมือลั่นไปโดนก่อนนะฮะ ผมจึงให้ดองรอไว้ก่อนนะฮะ ก็กดรับไปได้เลยนะครับ เราก็เอาตั๋วไปลงระดับ Chaos ต่อนะฮะ เดี๋ยวในคลิปผมจะกอข้ามไปนะฮะเพื่อป้องกันการยืดเยื้อนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะครับถ้าเกิดได้ดองไว้ตามที่ผมบอกนะครับก็จะสามารถไปถึงกล่องสามสิบแล้วก็รับตั๋วเพิ่มได้อีกสิบรอบนะฮะ ในคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะกอข้ามไปเลยนะครับสำหรับการต่อสู้นะฮะคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น รางวัลที่ผมได้รับนะฮะอันนี้ก็เกลือไปนะครับรอบนี้นะฮะ ลุยกันต่อนะฮะอีกยี่สิบรอบนะครับ รอบนี้ได้สองเม็ดนะฮะรูนแดงนะฮะแต่ระดับ แค่ B นะฮะแล้วก็ได้แค่สล็อตเดียวนะฮะ ก็ค่อนข้างจะ drop ยากนะฮะในส่วนของผลึกก็ drop ยากเหมือนกันนะฮะ กว่าจะได้ผลึกครบสิบก้อนนี่ก็ เหงื่อไหลไคลย้อยนะฮะ ก็ลุยไปเรื่อยๆนะครับดูซิว่าจะได้รูนดีๆบ้างหรือเปล่านะฮะ ตีละทีละสี่รอบก็ไม่ได้แปลว่าจะ drop ดีขึ้นนะฮะเพราะว่ามันแค่เป็นการเพิ่มรอบแล้วก็ลดระยะเวลาการเล่นของเราแค่นั้นนะฮะ ส่วนเรทก็ยังคงเดิมนะครับ ก็ค่อนข้างจะดวงไม่ดีนะฮะแทบไม่ drop นะครับ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะฮะสามสิบรอบนะครับก็รับตั๋วเพิ่มไปนะฮะ แล้วมันจะเกี่ยวเนื่องกับอีเวนต์ประลองมุกวิญญาณแล้วก็ อาเวจีร้องเรียกตรงนี้นะฮะซึ่งจะทำให้เราสามารถรับรางวัลตรงนี้ได้ภายในวันเดียวนะฮะเก็บกล่องแดงได้ครบเลยนะครับ ถ้าใครดองไว้นะฮะ ถ้าใครไม่ดองนี่อาจจะอืมไม่ถึงนะฮะเต็มที่ก็สิบห้ารอบนี่ก็เต็มที่แล้วนะถ้าใครไม่ดองนะฮะ เพราะว่า ล็อกอินรายวันก็แจกแค่สี่รอบนะครับสี่วันนะฮะมีระยะเวลาแค่สี่วันนะอีเวนต์นี้นะครับ ทีนี้เรามาลุ้นกันนะฮะว่าของรางวัลที่ได้มันจะเป็นยังไงนะฮะ ของมันจะดีอย่างที่ผมว่าไว้หรือเปล่านะ นี่ครับรางวัลก็จะเป็นตามนี้นะฮะมุกสีแดงนะครับมุกผีเสื้อนะครับ ถ้าใครดองไว้ก็จะได้รับมุกผีเสื้อฟรีๆไปนะฮะ แล้วมันก็จะส่งผลให้แต้มประลองมุกวิญญาณเราเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะฮะ ก็ผมก็ยังเหลืออีกประมาณ ห้าหก กล่องนะฮะ เดี๋ยวผมไปตีต่อก็น่าจะรับได้ในภายในวันนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สองนะที่ผมตีไปแล้วนะครับ ก็ได้มายี่สิบกล่องนะฮะเปิดไปแล้วก็ได้มุกผีเสื้อมายี่สิบสี่อันนะฮะก็โอเคอยู่นะครับ ซึ่งเรทการออกมุกผีเสื้อค่อนข้างจะน้อยนะฮะได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะกับคนที่ดองไว้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ